นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีไหว้พระขอพรให้ประเทศสงบไร้ความขัดแย้งพร้อมประกาศไม่เคยทิ้งอีสานแต่ก็อย่าทิ้งนายกไว้ข้างหลัง นายกรัฐมนตรีย้ำผู้ที่เดินทางเข้าประเทศจะต้องตรวจโควิด -19 แบบ RT-PCR ป้องกันสายพันธุ์โอไมครอนพรรคยุทธศาสตร์ชาติจับมือหลายหน่วยงานจัดโครงการรวมกันปั่นวันพ่อทอท.เผยผลกระทบโควิด -19 ต่อธุรกิจ Non-Aeronautical พร้อมเตรียมแผนฟื้นฟูสร้างรายได้กลับคืนมา รปภ.ใจเด็ดถูกคนร้ายชิงเงินธนาคารแทงบาดเจ็บแย่งมีดแทงสวนคนร้ายดับ รู้ทันข่าวเด่นรู้ทันเหตุการณ์รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวติดตามได้ในประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่ประเด็นเด่นสุดสัปดาห์รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์นี้ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมาเพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกข่าวสารทุกกระแสทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันค่ะเราพบกันเป็นประจำที่นี่นะคะสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกททบ 5 TV5 HD ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเลขช่องเป็นช่อง 5 แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้เรายังมีสาระมากมายเช่นเคยมาฝากกันไปติดตามกันค่ะ นี่คือประเด็นเด่นสุดสัปดาห์รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์นี้ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมาช่วงนี้นะคะผู้สื่อข่าวภาคสนามของเราค่ะทั้งคุณเบญจมาศอักษรนิตและเยเมียนน้ำหมากกระจายพร้อมรออยู่แล้วที่จะพาไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจทั่วประเทศไทยไปพบกับพวกเขาได้เลยค่ะ
ทีมข่าวประเด็นเด่นนะคะ เราลงพื้นที่มาย่านลาดพร้าวค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ลานกีฬาลาดพร้าววังทองหลางนะคะพรรคยุทธศาสตร์ชาตินะคะ จับมือกับหลายหน่วยงานค่ะ จัดโครงการรวมกันปั่นวันพ่อ เพื่อเป็นการสร้างเสริมการออกกำลังกายให้กับเยาวชน และเนื่องในวันพ่อแห่งชาติด้วยค่ะ นายขจรศักดิ์ประดิษฐานหัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติและที่ปรึกษาชมรมจักรยานลาดพร้าวปล่อยขบวนรถจักรยานตามโครงการรวมกันปั่นวันพ่อ โครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของหลายหน่วยงาน อาทิคณะทำงานพรรคยุทธศาสตร์ชาติสำนักงานเขตลาดพร้าวสำนักงานเขตวังทองหลาง ชมรมจักรยานลาดพร้าวและเครือข่ายชมรมกีฬา จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 และส่งเสริมการออกกำลังกาย สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเยาวชนกับชุมชน ซึ่งผู้ร่วมกิจกรรมปลาบปลื้มใจทุกคน ค่ะจะขอเรียนถามท่านหัวหน้าพรรคนะคะว่าโครงการนี้นี่เป็นความร่วมมือของกี่หน่วยงานคะ
ผมขจรศักดิ์ ประดิษฐาน หัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติ วันนี้ก็ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกีฬาสัมพันธ์ ปั่นในวันพ่อนะครับ ก็ในส่วนของ หน่วยงานที่ร่วมกันทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ที่รำลึกถึงพระคุณของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ของปวงชนชาวไทยนะครับ ก็จะมีทางคณะทำงานของพรรคยุทธศาสตร์ชาตินะครับ แล้วก็ของสำนักงานเขตลาดพร้าวนะครับ ของสำนักงานเขตวังทองหลาง แล้วก็ชมรมกีฬา ปั่นจักรยานนะครับ ก็ประกอบไปด้วยพี่น้องประชาชน ในเขตลาดพร้าว และก็พี่น้องประชาชนในเขตวังทองหลางนะครับ ก็จำนวนมาก และก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเยาวชนกับชุมชนด้วยนะครับ
รู้สึกยังไงคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มนะคะ ได้ระลึกถึงด้วย คุณพ่อของเรานะคะร.9นะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่แสดงความจงรักภักดีค่ะนะคะ วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้นายขจรศักดิ์ยังมอบถ้วยรางวัลและอุปกรณ์กีฬาให้ผู้สนับสนุนโครงการ และชมการสาธิตการเดาะบอลด้วย